ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันกับเกม Counterside กันต่ออีกนะครับ ก็ภายในคลิปจะมาพูดว่าเราเนี่ยควรจะเอาเพชรหรือควอตซ์ไปทำอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งจากการที่ผมได้ทดลองเอามาใช้หลายอย่างเนี่ยจนเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะครับผมก็เลยจะมาแนะนำว่าอ่ะแล้วมันคุ้มที่สุด โดยถ้าหากว่าถามว่าควอตซ์เนี่ยมันหาจากไหนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะก็หนึ่งเลยนะแน่นอนอยู่แล้วว่าเติมเงิน แต่ในเกมนี้เนี่ยหาควอตซ์ค่อนข้างง่ายนะนอกจากเติมเงินแล้วเนี่ยก็จะมีการผ่านด่านได้จากความสำเร็จได้จากคอลเลกชันเมื่อสะสมครบ แล้วก็ได้จากกิจกรรมด้วย ซึ่งการเติมเงินเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีพวกแพ็คที่มันได้นะผมเปิดดวนผ่านแล้วกันนะนี่นะครับก็เป็นพวกแพ็คที่มันได้พวกควอตซ์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูแล้วก็มันจะมีที่เติมเป็นหินเขียวแล้วก็มาแลกเป็นเพชรอีกเหมือนกันอ่ะนี่ส่วนแรกส่วนผ่านด่านผ่านด่านทุกครั้งที่เราผ่านด่านเนี่ย มันก็จะได้เพชรอีกเหมือนกัน แล้วก็ถ้าหากว่าผ่านได้ดาวที่มันครบกำหนดเนี่ยก็จะได้อีกนะฮะมันอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยฮะตามในเนื้อเรื่องมันก็จะมีเพชรตรงนี้อีกผมก็ยังเก็บไม่หมดเพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะแล้วก็พวกด่านทั่วๆไปด้านในนะครับเวลาที่เล่นผ่านก็ได้อีกเหมือนกันตอนเคลียร์ครั้งแรกนะฮะส่วนจากความสำเร็จเนี่ยความสำเร็จนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ในหน้าภารกิจเนี่ยมันก็จะมีพวกความสำเร็จตรงนี้ถ้าหากว่าเราเคลียร์ครบก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็มีพวกภารกิจรายวันรายสัปดาห์อะไรก็ได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนของคอลเลกชันเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะฮะ ถ้าเราสะสมตัวครบตามที่มันกำหนดเนี่ยมันก็จะได้ตรงนี้ด้วยส่วนกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงๆเนาะก็อาจจะมีการแจกบ้างนะครับเข้ากล่องจดหมายโดยตรงหรืออาจจะมาจากอีเวนต์เราสามารถที่จะเอาของกิจกรรมเนี่ยไปแลกได้ในร้านค้าอีเวนต์นี้ผมแลกไปแล้วนะฮะนี่ให้ดูและทีนี้เนี่ยมาถึงประเด็นสำคัญกันนะครับว่าเราจะเอาไปซื้ออะไรดีเราสามารถที่จะไปซื้อของได้ค่อนข้างเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่อยากให้เตรียมตัวไว้เลยนะครับนั่นก็คือเอาไปขยายโกดังสาเหตุเนี่ยมาจากว่าปกติแล้วตอนแรกมันจะให้เรามาน้อยมากๆเลยสำหรับช่องซึ่งในช่วงหลังมันจะได้ไอเทมมาค่อนข้างจะเยอะย้ำว่าเยอะมากๆนะโดยช่วงหลังมันจะมีด่านที่ฟาร์มแล้วได้อาวุธด้วยโดยเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดไปเลยอย่างน้อยๆสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยช่องคือเหลือเพชรไว้ส่วนนี้ด้วยโดยขยายครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะฮะเอ่อถ้าถามว่าคุ้มไหมจริงๆต้องบอกว่าถ้าว่าค่อนข้างคุ้มนะคืออย่างน้อยๆก็ต้องขยายไว้สักสองร้อยกว่าๆครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่ฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆแล้วมันจะเต็มค่อนข้างจะเร็วมากคือตัวละครตัวหนึ่งอะครับมันใส่ของประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นใช่ไหมอ่ะตีไปสี่ชิ้นนะถ้าสมมติว่าอัพเต็มแล้วหมายความว่าแค่สิบตัวละครนี่ก็ล่อไปสี่สิบชิ้นแล้วอะแล้วอย่าลืมว่าในช่วงหลังนะครับคือเราจะต้องทำทีมลง raid ใช่ไหมหมายความว่าช่องที่ให้มาตอนแรกอะยังไงก็ไม่พอคือถ้าถามผมอย่างถ้าถามผมนะผมคิดว่าถ้ากะจะเล่นยาวๆตีไปเลยว่าเปิดไปสามร้อยช่องก็ไม่มีปัญหาครับ อ่ะแล้วก็ขยายช่องตัวละครด้วยแต่ตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ต้องมากเท่า ตัวละครสำหรับผมผมขยายไว้สองร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าจะให้ดีจริงผมว่าขยายไปที่ ถ้าจะให้ดีผมคิดว่าสักสามร้อยก็ได้นะฮะ แต่ขยายช่องตัวละครมันจะแพงกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่ประเมินนะ แต่ผมคิดว่ายังไงก็ควรขยายไว้อย่างน้อยๆก็ต้องสัก สามสิบห้าสิบ ช่อง ไม่อย่างนั้นตอนช่วงหลังจะเล่นยากมาก สมมุติเราเปิดฟาร์มทิ้งไว้เงี้ยแป๊บเดียวของก็เต็มละ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเปิดช่องหน่วยรบ คือในช่วงแรกที่เรามียานลำเดียวอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นครับ แต่ในช่วงหลังที่เรามียานหลายๆลำอ่ะมันจำเป็นค่อนข้างมาก คือในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีการส่งพวกยานไปทำภารกิจใช่ไหม หมายความว่ายานมันจะไม่ค่อยพอนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเปิดไปตามช่วง คือถ้าถ้าช่วงแรกยังไม่พอมันยังไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ถ้าถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เปิดปากควรจะเปิดไว้ ไม่อย่างนั้นยานมันจะไม่พอจริงๆ อันนี้ผมขอพูดเลยว่ายังไงก็ไม่พอนะครับถ้าเล่นไปสักกลางๆเกมท้ายๆเกมเนี่ยผมว่าไม่พอ เพราะว่ามันจะมียานที่จะต้องส่งไปทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะฮะในหน้านี้ ต่อมาอันนี้สำคัญมากเลยคือการเอาไป reset ร้านค้า ในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถที่จะ reset ได้ห้าครั้ง หน้านี้นะศูนย์แลกเปลี่ยนคือผมแนะนำนะว่าตรงนี้ reset ได้ครบทุกครั้งนะครับทุกวัน อย่างน้อยๆก็ในช่วงแรก reset หาพวกหินแดงหินเขียวอะไรเงี้ยมาอัพตัวได้ อะไรที่เป็นเงินนะครับพอ reset เสร็จปุ๊บอะซื้อให้หมดเลย จะ reset ได้วันละห้ารอบ คือเงินในช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะดูหายากนะ แต่พอเล่นไปไกลแล้วเงินหาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ ต่อมาเลยก็คือเอามาซื้อตั๋วปฏิบัติการจำลอง มันจะอยู่ตรงหน้านี้ครับนี่ แต่พอดีผมซื้อไปแล้วนะครับ มันเอาไว้ลงตรงปฏิบัติการจำลอง ซึ่งมันจะได้ของทุกวัน ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าช่วงแรกๆนะ คือถ้าช่วงหลังๆรู้สึกว่าเออตัวเริ่มนิ่งแล้วอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นมากทวดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย คือเราควรจะเล่นให้ครบทุกวัน แล้วก็มันจะลงได้แค่ด่านละสองรอบใช่ไหมซื้อเพิ่มได้ ถ้าวันแรกๆอ่ะยังผ่านด่านยากๆไม่ได้นะผมแนะนำว่าให้ซื้อดองไว้ก่อน มันจะซื้อได้วันละห้าใบนะฮะจำเป็นมาก คืออย่างน้อยๆก็เอามาปั่นพวก level skill หรือว่าหาหินแดงเอามาอัพตัวก็จำเป็นจริงๆนะครับ ย้ำว่าจำเป็นจริงๆ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ต่อมาเอามาซื้อพลังงานครับ พลังงานนี่จริงๆต้องอยู่ข้อบนๆด้วยแต่พอดีผมไล่ลำดับผิดนิดนึงอันนี้ขออภัยครับ คือพลังงานนะครับในในการซื้อสามครั้งแรกเนี่ยมันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นในสามครั้งถัดไปมันจะลดอีกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าควรซื้อให้หมดนะครับ อย่างน้อยๆในช่วงที่มันได้โบนัส boost ตัวละครในช่วงแรกอะซื้อให้หมดเลย เพื่อเร่งเลเวลให้ไวที่สุดนะฮะ มันจะทำให้เราเลเวลค่อนข้างไวมากๆเลยในช่วงแรก ซึ่งในช่วงหลังๆหลังจากที่ อี เอ็กซ์ พี มัน boost อะมันหมดแล้วก็ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้เอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นมากแล้ว แต่ก็ยังจำเป็นคือในร้านค้าครับ เช่นเดิมเลยในหน้าร้านค้านะ มันจะมีในหน้านี้ครับ ในหน้าเดียวกับที่อยู่ใน ในคูปองไอ้ด่านด่านรายวันนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีแพ็คหนึ่งที่ซื้อเดือนละครั้งคือแพ็ค Binary Reset ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันควรจะซื้อมากๆ เพราะว่าอาวุธหกดาวบางทีที่เราได้มา สมมติคุณลง พี วี พี ใช่ไหมเอาแต้มไปแลกอาวุธหกดาว ปรากฏว่ามันได้มันไม่ใช่เซตที่อยากได้เว้ย หมายความว่าเราก็ต้องหาไอ้ไอ้เนี้ยมาใช้ reset ซึ่งการ reset ของหกดาวทองอ่ะมันต้องใช้สิบใบต่ออัน เดือนหนึ่งก็เปลี่ยนได้สามครั้งตรงจากตรงนี้ก็ก็ช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ เราซื้อได้สัปดาห์ละ สัปดาห์ละสัปดาห์ละสามครั้ง แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมคิดว่าเซตจะจำเป็นกว่า แต่อันนี้ก็ลองดูว่าเพชรเราเหลือเยอะไหม ถ้าถ้าเหลือเยอะก็คิดว่าซื้อไว้ก็ดี ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกเปิดกาชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือ up to you คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องเปิดขนาดนั้น ถ้าเราได้ตัวที่ต้องการ หรือว่าตัว main เราครบแล้ว หรือว่าทีมเราครบแล้ว ก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า พวก skin ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกัน ตรงนั้นผมจะไม่ขอพูดอะไรแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าหากว่าช่วงแรกๆเงินไม่พอก็ซื้อเงินมาได้ แต่แต่ผมแอบรู้สึกว่าเงินเนี่ยมันช่วงหลังหาง่ายมาก คือ คืออย่างตอนนี้ผมมีค้างอยู่เจ็ดล้านไม่รู้จะไปทำอะไรนะฮะ คือถ้าฟาร์มหลังๆไหวแล้วอ่ะ มันได้เงินรอบนึงค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วยิ่งถ้าหากเรายังมีโบนัสในช่วงแรกอ่ะที่มันแจกผู้เล่นใหม่ มันก็ได้เงินเยอะเข้าไปอีก หมายความว่าถ้าถามตามความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าเงินมันยังไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้น โดยการซื้อเงินเนี่ยมันจะซื้อได้ในหน้า คือ ห้าร้อย เพชรได้ สามแสน หนึ่งพัน เพชรได้ หกแสน ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแพงไปหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หากใครมีคำถามอะไรก็เช่นเดิมครับ เข้ามาสอบถามกันได้ที่ภายในเพจของผมได้เลยนะครับ คือเพจ MyPlayPost หรือถ้าหากว่าใครอยากได้ข้อมูลอะไร อยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในเว็บไซต์ก็มีนะครับ ที่เว็บไซต์ playpost dot gg ก็สุดท้ายแล้วก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย